สวัสดีครับผมจะพามาอัปเดตกล้วยนะครับกล้วยที่ผมเฮ็ดไว้ว่ามันสีด่างหรือบ่ด่างนะครับ ผมสูตร นี่นะครับสูตรไอ้ที่ว่านมสดนะครับ ผมนมสด6กล่องกับผงชูรส1ช้อนนะครับ ผมเฮ็ดไว้ประมาณ1เดือนแล้วครับมาอัปเดตนะครับ ผมพอตอนนี้กล้วยเริ่มขึ้นมาแล้วครับมาเบิ่งครับว่ามันสี ด่างหรือบ่ด่างว่าสิได้ผลบ่ได้ผลนะครับเนาะสูตรนี้นะครับ ผมมาเบิ่งกันเลยครับว่าด่างหรือบ่ด่างนะครับ ผม นี่ครับ สูตรกล้วย บ่ด่างนะครับ ผมด่างแต่ว่ามันเป็นด่างจุดๆนะครับ ผมด่างเป็นจุดๆด่างเป็นจุดแดงๆนะครับ นี่ผมใส่นัวกล้วยนะครับนัวกล้วยไข่นะครับ ผม นี่ครับ บ่ด่างนะครับ ผมสูตรนี้บ่ด่างนะครับ ผม สูตรว่านมสด6กล่องนะครับ ผมนมสด6กล่องกับผงชูรส1ช้อนนะครับ ผม แล้วก็ใส่นอกล้วยไข่นะครับ ผมบ่ด่างนะครับ ผมเพาะไว้นะครับ2ต้นนะครับต้นนี้บ่ด่างเลยครับ ต้นนี้เขียวงามอย่างเดียวครับ ผม บ่ด่างนะครับ ผมถือว่าบ่สำเร็จนะครับ ผม บ่สำเร็จ แสดงว่าสูตรนี้ใส่บ่ได้นะครับ ผม ที่ผมเฮ็ดมาหรือว่าเพิ่นต้องใส่นอกล้วยแบบใดนะครับทุ่มที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จเนาะผมก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าสูตรของผมเฮ็ดนี่ ผมใส่นอกล้วยไข่นะครับ ผม นอกล้วยไข่นะครับ ผมด่างแต่ว่ามันเป็นด่างเป็นจุดๆนะครับด่างเป็นจุดๆอย่างจุดแดงๆมันเป็นด่างกล้วยป่าครับ ผม อีกอันนึงบ่ขึ้นครับ ผม บ่ขั้นได้ขึ้นอยู่ครับ ผม นี่ครับตัวนี้บ่ ได้บ่ด่างแบบที่ว่าที่เราต้องการนะครับ แต่เป็นด่างเป็นจุดๆเป็นด่างกล้วยป่านะครับ ผม ด่างกล้วยป่าถือว่าสูตรนี้บ่สำเร็จนะครับ ผม บ่สำเร็จนะครับ ผมสูตรนี้บ่สำเร็จครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็สิขอจบลงซ้ำนี้นะครับ ผมมาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องไทบ้าน1992 Channel นำในเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ